นำเสนอโดย Man City Fan Thailand สิบเอ็ด แข้งค่าแรงขั้นเทพพรีเมียร์ลีกกระเป๋าตุงสุดซีซั่นนี้ แม้จะไม่ใช่ลีกที่มีนักเตะได้รับค่าแรงสูงปรี๊ดอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ลิโอเนล เมสซี่ หรือว่าเนย์มาร์ร่วมฟาดเกือก แต่ยังไงซะพรีเมียร์ลีกก็ได้ชื่อว่าเป็นลีกที่จ่ายค่าจ้างให้กับพ่อค้าแข้งอย่างงาม วัดจากค่าเฉลี่ยพรีเมียร์ลีกนับเป็นลีกที่ประเคนค่าเหนื่อยให้กับนักเตะสูงติดระดับท็อป และวันนี้เราจะมาดูกันว่าหากวัดกันตามตำแหน่งของนักเตะในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ใครคือ สิบเอ็ด พ่อค้าแข้งที่ได้รับค่าแรงต่อปีสูงที่สุดในลีกเมืองผู้ดี ผู้รักษาประตู อลิซง เก้าจุดหนึ่ง ล้านยูโร นอกจากจะเป็นประตูมือดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกแล้ว มือเก่าทีมชาติบราซิลก็ได้ค่าแรงสูงที่สุดในลีกนี้เช่นกัน อีกทั้งปฏิเสธไม่ได้ว่าหากไม่มีอลิซงเฝ้าตาข่ายเหมือนในทุกวันนี้ บางทีลิเวอร์พูลอาจไม่สามารถกลับมาพังงาดอย่างที่เห็นกันอยู่ก็เป็นได้ แบ็คขวา ริชเจมส์ สิบห้าจุดสอง ล้านยูโร แม้เชลซีจะขายเด็กปั้นออกไปมากในหลายปีหลัง และได้เงินตอบแทนกลับมาเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดกฎการจ่าย แต่เจมส์ได้รับความเชื่อมั่นจากท็อดโบลี่เจ้าของสโมสร ซึ่งต่อสัญญาให้เขายาว หก ปีเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว กระทั่งล่าสุดเขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในซีซั่นนี้หลังการย้ายออกไปของเซซ่า อัสปิลิกุอิตา เซนเตอร์ฮาฟจอห์นสโตน สิบห้าจุดสอง ล้านยูโร ถูกเป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ปรับให้หันมาเล่นเป็นมิดฟิลด์บ่อยขึ้นในระยะหลัง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องสมควรแล้วที่กองหลังทีมชาติอังกฤษจะได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดคนหนึ่งในทีมของทัพเรือใบสีฟ้าจากความสามารถที่หลากหลาย เซนเตอร์ฮาฟราฟาเอล วาราน ยี่สิบจุดหก ล้านยูโร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาวเตะเฟรนช์แมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือกองหลังที่ได้รับค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกและรั้งอันดับสองของโลกรองจากดาวิด อาลาบา สตาร์ทีมดังจากเรอัลมาดริดอดีตต้นสังกัดของเขาเอง แบ็กซ้าย ยอสโก กูดิโอ สิบสองจุดหนึ่ง ล้านยูโร เป็นเซนเตอร์ฮาฟขนาดแท้ แต่หลังย้ายมาจากอัลแบร์ไลซิก กูดิโอลาก็จับเขาลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแน่นอนว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์ได้ค่าแรงจากสังเวียนแข่งเอทิฮัดสเตเดียมสูงไม่แพ้ใคร มิดฟิลด์ตัวรับกาเซมิโล ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านยูโร กลายเป็นคีย์แมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีหลังย้ายมาจากเรอัลมาดริดแม้ฟอร์มในระยะแรกของซีซั่นนี้จะตกลงไป แต่แดนนี่เมอร์ฟี่ยังเชื่อมั่นในตัวดาวเตะทีมชาติบราซิล ผมคิดว่าเขาจะเรียกฟอร์มจากซีซั่นก่อนกลับมาได้ ผมไม่กังวล แต่ผมคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ โดยเฉพาะตอนนี้เมสันเมาท์เจ็บไปแล้ว ผมคิดว่าคุณจะได้เห็นสกอตต์แม็กโทมิเน่เล่นเคียงข้างเขา มิดฟิลด์เควินเดอบรอยน์ ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านยูโร เดอบรอยน์รั้งตำแหน่งนักเตะที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกและแม้ตอนนี้สตาร์ทีมชาติเบลเยียมจะได้รับบาดเจ็บแต่เชื่อแน่ว่าเขาจะกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เช่นเดิมทันทีที่ฟิตสมบูรณ์ มิดฟิลด์แบร์นาโดซิลวา สิบแปดจุดสาม ล้านยูโร หวังอำลาแมนซิตี้แต่สุดท้ายถูกกล่อมให้ต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีโดยปีกทีมชาติโปรตุเกสเผยว่าผมมีหกปีที่เหลือเชื่อกับแมนซิตี้และผมดีใจที่ต่อสัญญาการได้ทริปเปิลแชมป์ซีซั่นก่อนเป็นเรื่องที่พิเศษความสำเร็จทำให้คุณกระหายมากขึ้นผมรู้จักผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล ปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านยูโร แม้จะตกเป็นเป้าหมายของอัลอิตติฮัดทีมลูกหนังของซาอุดิอาระเบียแต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์ปฏิเสธที่จะอำลาลิเวอร์พูลซึ่งจ่ายค่าแรงให้กับเขาสมกับผลงานที่เขามอบให้กับสโมสร ปีกซ้ายเจดอนซานโช ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านยูโรแม้จะโชว์ฟอร์มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างน่าผิดหวังแต่ในแง่ของค่าแรงซานโชสามารถติดโผนี้ได้อย่างสบายๆท่ามกลางการถูกวิจารณ์โดยแกรมซูเนตเปิดปากออกมาหลังเกมที่ผีแดงชนะฟอเรสต์ว่าตำแหน่งปีกที่มีทั้งเจดอนซานโช อันโตนีและอาเรฮันโดกานาโชผมไม่คิดว่าพวกเขาดีพอที่จะเป็นนักเตะของยูไนเต็ดในระยะยาวเพื่อพาทีมก้าวไปเป็นยักษ์ใหญ่พวกเขามีฝีเท้าเกรดปานกลาง กองหน้าเออร์ลิงฮาแลนด์ ยี่สิบสองจุดแปด ล้านยูโร จากจำนวนประตูที่นำมามอบให้แมนเชสเตอร์ซิตี้จึงสมควรแล้วที่ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์จะได้รับค่าตอบแทนจากต้นสังกัดสูงลิบซึ่งถือเป็นเรื่องที่เกินคุ้มเนื่องจากแค่ปีแรกที่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาก็พาเรือใบสีฟ้าสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างระบือลือลั่น และนี่ก็เป็น สิบเอ็ด แข้งค่าแรงขั้นเทพของพรีเมียร์ลีกแฟนๆคิดเห็นตรงกันหรือไม่ครับ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน